นะครับเราจะ เล่นเกมยูริ โดยที่ให้ มีบอท4ทีมนะครับรุมผม ทีมเดียวด้วยนะ ก็ผมเปิดตัวนี้เลยนะSuper Weapon นะก็คือพวกอาวุธพิเศษพวกนิวเคลียร์ อะไรพวกนั้นนะฮะพวกนิวเคลียร์พวกฟ้าผ่าอย่างเงี้ย ที่จะรุมแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเดี๋ยว จัดเลยครับผม
New construction options. Building.
ทันไหมเนี่ย <laughs> ลุมด้วยนะความหมาย
Unit ready.
ใครว่ากัน
New rally point established. Construction
ไหวไหมไม่รู้นะแต่ว่า
ready.
ไปก่อนนะ รู้สึกว่าสร้างทันหรือเปล่าเพราะมันสร้างเร็วเหลือเกิน
Construction complete.
สร้างโรงไฟฟ้าก่อนแล้วกัน
Construction complete. Building.
ไปลุมไปเลย จะไหวไหมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยปล่อยให้บอท แบบใช้อาวุธพิเศษอย่างนี้สักทีเหมือนกันนะ ลองดูว่าจะไหวเปล่า การสร้างนี่ผมน่าจะสร้างเร็วไม่เท่าบอทนะ รู้สึกจะสร้างเร็วเกิน
Airfield captured.
มาแล้ว Gear of Reporting โอ้ยเกลียดจริงๆเลยโว้ย
Acquiring additional new rally point.
Gear of Reporting มาแล้ว
New rally point established.
ซื้อไว้ก่อนเผื่อโดนบุกทางอากาศนะก็จะโดนบุกทางอากาศบ่อยแล้วแต่ผมคิดผมดูแล้วนะ
Force shield ready.
เชฟโชเรมาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
Repairing.
จังเลย
Turn curtain.
เอาแล้ว Iron Curtain มาแล้ว
Our base is under attack. Repairing.
ปล่อยจัง
Construction complete. Select.
มาแล้วโอ้โหเปิดปุ๊บมาปั๊บ ไหวปะวะ
Building.
ไหวไหมเนี่ย
Promoted.
มาอย่างนี้ก็
Construction complete.
งอกแล้ว
Unit promoted. Building. Our base is under attack. Unit lost.
ตายวับไปกับตา สุดจัด สุดจัดปรับล็อก
Nuclear
นิวเคลียร์นี่ใส่มาแล้ว โอ้ย ไปดีกว่า
Unable to comply.
โอ้ย
Insufficient funds. Unit
ไปงอกแล้ว
Unit promoted.
หนักอยู่นะผมว่า เลย หมาปะวะ
Base is under attack.
หมาไม่รู้นะ แล้วกัน
Unit promoted. Unit lost. Building infiltrated.
หลับ
Cash stolen. Unit lost.
โอ้ย
Repairing.
อะไรครับเนี่ย
Building infiltrated.
แล้วเชียว
New technology.
เกือบแล้วโอ้โหดีนะซื้อไว้ก่อน
Building.
ซื้อให้ได้เลย
Building.
ซื้อให้ได้เลยงั้นเถอะ มา ที่ไหน
Construction complete. Warning.
โอ้
Weather control device detected. Cannot deploy here. New rally point established. Reinforcements ready. Unit lost.
เอ้านั่นไงว่าแล้วเชียร์
Warning. Genetic mutation. Nuclear missile launched.
มาแล้ว nuclear missile launcher ตรงไหนวะตรงนี้ใส่ไปเลย
Select target. Low power.
ว่ากัน
Unit lost.
โอ้ย
Unit lost. Unit promoted.
โอเคได้อยู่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  นี่แล้วกัน
Reinforcements ready.
น้ำไป
Warning.
ได้ด้วย
Chronosphere activated.
อะไรครับเนี่ย
Unit ready.
โอ้
New rally point established.
ย ไปที่โอ้ยช่องนี้เดียวก็จะมา โอ้ยไปดิกูอย่างงี้
Genetic mutator
โอ้ตายตายกู
Unit lost.
พี่ใครก็ได้มาจัดดิมาจัดดิ
Unit lost.
จัดดิไม่ทันแล้วว่ะ เป็นใครมาดูไม่ทันแล้วว่ะ
Unit ready.
โอ้ย ดีกว่า
Ore miner under
โอ้ไม่เนื้อแล้วโอ้ไม่เนื้อแล้ว
Unit lost.
เอากูได้มั้งเถอะเอากูได้มั้งเถอะ
Unit promoted.
มา มาอ้าเหี้ยทำ
Ready.
กู
Our base is under attack.
โอ้ย
Unit promoted.
โอ้โหไม่น่าให้ลุมแล้วไม่ใช่เลยนะลุมไม่ว่านะ
Select target.
ลุมแล้วแบบ
Our base is under
โอ้ยอะไรครับเนี่ย
warning.
โอ้ย
Lightning storm created. Our base is
เอาเข้าไปเอา
new construction options.
ตายกูตายกูเอา โหดเกิน
Repairing. Unit ready.
ครับเนี่ย
Repairing.
โอ้ย
Reinforcements ready. New rally point established.
อะไรครับ เนี่ ย
Created.
กูเดินลงทีเดียวแล้วอ้า โอ้โห
Unit lost.
โอ้โหแตก
Warning. Genetic mutator
เหลืออะไรให้ใช้บ้างเนี่ย
Unit
กรรมกู
Unit promoted.
โอ้ยเหลือให้ใช้ เอาเดี๋ยวก็ได้เอามา ถล่มด้วยนี่เลยไหม ไม่เหลืออะไรแล้ว
Warning. Nuclear missile launched.
ตรงอะไรเนี่ยเดี๋ยวได้อยู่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 
Rally point established.
บอกนะว่าโอ้โห
Chronosphere ready.
ดอง ไม่ได้เลยกู
Repairing.
โอ้ยยอมแล้วไม่รู้จะเอาอะไรบุกแล้วจังหวะนี้
Unit promoted. Repairing. Unit promoted.
หมดจริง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 ๆหมดทุกอย่างจริงๆนะตอนนี้คือไม่รู้จะเอาอะไรบุกแล้วตอนนี้ ทำได้แค่สแต็กคนไปเรื่อยๆนะโอ้โหอะไรครับเนี่ย จะเอาให้ได้ไหมเถอะ
Select.
โอ้ยหนักหนักใจหนักใจโว้ย โอ้ยพี่ก็ไปสิ พี่ตีต่อเรา
Under attack.
ตาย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 มืดตามืดตาบอดแล้วไม่มีคนซ่อมสะพานด้วย โอ้โหเลย
Mutator.
อะไรเนี่ยโอ้ไอตัวนั้นแน่ เลยใช่ไหม
Unit lost.
เนี่ยกูว่าแล้ว stack ไม่ได้ด้วยเลยแต่คนบินที่ทำได้ ชนะได้ยังไงวะเนี่ยในสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย นี่เหลือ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 โอ้ยยังเหลืออยู่
New construction options.
ขอบคุณพระเจ้า แย่แล้ว
Repairing.
เอาไม่เอานี่นี่นี่ อันนี้นี่นี่
Our base is under
เอาเถอะเถอะขอร้องละ
Repairing. Construction complete. Building.
โอ้ยเดี๋ยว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 
New construction options.
ก่อนยิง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 
Lightning storm ready.
ไอ้ครับเนี่ย โอ้ย
Ore miner under attack.
โอ้ย
Ore miner under attack.
มา มามา มา
Ore miner under attack.
ตีดิตีดิ
Unit lost.
โอ้ย
Select target.
ไม่ work แล้วว่ะเอาไอ้นี่เอา
Reinforcements ready. Construction complete. Unit lost.
work แล้วว่ะคิดว่า
Building. New construction options.
เอาไงดีเนี่ย
Unit warning. Genetic
โอ้ยกูว่าแล้วเชียวกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
Our base is under attack.
ก็ยิงไปดิเฮ้ย
Target.
มันก็ยิงไปดิ
Warning. Nuclear missile launched. On hold.
เคมีสายน่าจะลงนี่เลยกูว่า
Base.
ไงกูว่าแล้ว
Unit lost. New construction options. Repairing.
โอ้ยไม่น่าซาเลยกู
Building.
ไปได้มั่งเนี่ยตอนนี้ไม่รู้เลยว่าไม่มั่นใจตัวเองเลยตอนนี้คือจะไม่สามารถซื้ออะไรใดๆได้แล้วตอนนี้
Construction cannot deploy here. New construction options. Unit lost.
แล้ว
New rally point established.
แล้ว นะ
Unit ready.
คนลอยนะที่จะรอดนะผมคิดว่า
Genetic mutator activated. Unit ready.
อ๋อมันทำไปแล้วมันทำไปแล้ว
Unit ready. Building.
ตรงไงดี
Construction complete. New construction options. Building. Unit ready.
นี่เราพึ่งเงินจากไอ้ที่เราไป steal มานะ steal มานะ
Unit ready. Repair ready. Unit promoted. Construction complete.
โอ้ย
Unit ready. Cannot deploy here.
เออ
Select target.
มาตีใครตีมันโอ้โหคุณพระ
Unit promoted.
มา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 
Warning, lightning storm ready.
เอาอีกแล้วโอ
Unit lost.
้ย ไหนอะ
Ready.
โอ้ทัพใหญ่
Our base is under attack.
โอ้
Repairing.
ยอะไรครับเนี่ย
Select target. Chronosphere activated.
อะไรครับเนี่ยโอ้โห
Warning,
นิวเคลียร์มาถอยเลยถอยเลยถอยเลย
nuclear missile. Unit ready.
ว่าแล้ว
Unit lost.
หนักหนัก
Repairing. Warning,
หนัก
genetic mutator activated.
โอ้ ยหนักเกิน
Repairing. Force
โอ้ไงดีวะเนี่ย
build.
มันก็หมด
New construction options.
ไปก็หมด
Unit lost.
New rally point established.
โอ้ย
New
โอ้ยฐานคนก็ไม่เหลือโอ้ย
Repairing.
สู้ยังไงดีครับเนี่ย ได้แค่ทางเดียวตอนนี้คือพยายามผลิตบุคลากรสายบินที่เยอะที่สุดนะ สู้ยังไงดีครับเนี่ย
Construction complete. Cannot
เห็นกูอยู่ไม่ได้เลยเอากูทันทีเลยให้ตายเนี่ย
Build unit ready.
อะไรดีวะเอาคนบิน
Training.
มาเบิร์หมดแล้วกู ในแบบอะไรฟ้าๆลอยมาวะ
Unit ready.
ก็ตอดเก่ง
Repairing.
ไงดีวะ มาจะมาลำบัมมาลำบัม
Unit ready.
ไม่เป็นไรให้มึงเปลี่ยนละมาเด้ เนี่ยอาศัยอย่างเดียวคือเงินที่เรา stealth มาแค่นั้นแหละ ตอนนั้นคือหมดสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะ
Repairing.
ไม่ได้ดีไม่ดีอาจจะเอาคนลอยไปบุกนะดูทรงละยังไงก็อย่าประมาทข้างหลังแล้วกันว่าข้างหลังนี่กัน
Genetic mutator activated.
ตรงไหนวะ
Warning, lightning storm created.
โอ้ย
Unit ready. Construction complete. Unit lost.
ผ่าตรงกลางด้วยเอา
Building. Repairing. Unit ready.
รถก็นี่นิยมจังเลยเนาะ
Repairing. Construction warning.
โอ้โหนิวเคลียร์มาอีกแล้วมาลงก็ลง มา
Our base is under attack.
ดอกเดียวฐานผมทนฐานผมทนไม่ต้องห่วง
Unit promoted.
ผมทนฐานผมเอาอยู่
Reinforcements.
เอารถเอาคนลอยไปบุกอะผมกลัวอย่างเดียวนะว่า
Deployed here.
จะไม่มีใครมาเดฟฐานในความหมาย
Unit lost. Lost.
ไหนอะ
Unit promoted.
โหเห็นไหม
Unit ready.
แค่เดฟอะตอนเนี้ย
Genetic mutator activated. Unit promoted.
ไม่ว่าทำอะไรได้มากกว่าแค่เดฟอะตอนเนี้ย เดฟอย่างเดียวเลย
Warning. Nuclear missile launched.
ไปเลยครับ ซ่อมไม่ทันแน่นอน แตกโอ้โห ดีนะกูได้คอปเตอร์ ไม่งั้นกูน้ำตาตกแน่ โอ้ย มา เอาหาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อนจังหวะนี้ ผมสักทีสิเว้ย โอ้โหต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง โอ้โห หมุนต่อหน้ากูเลยเต้นระบำต่อหน้ากูเลย อะไรครับเนี่ย โอ้ โอ้ยเอาไงดีวะ เอาซื้อยางลงรถก่อนแล้วกันนะมันโดนทำลายแถวนี้แหละ เฮ้ยเลยจาน โอ้ย Lightning Stone มาตรงไหนล่ะเนี่ย นะอ๋อโอเคโอเคโอเคไปไปไป ไม่ไหวไหวยังไงก็ไหวโอ้ ฐานใหญ่
Our base is under attack.
ไปตรงนั้นละ มันจะเน้นตรงนี้อย่างเดียวเลยวะ
Genetic mutator activated.
ไปอีก อะไรกับตรงนี้ของผมเนี่ย ยึดเลยเอาจริงดิไม่ยึดเลยเหรอ่ะ โอ้ทำใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย ไม่ยึดก็ไม่ยึด สู้ได้เงินให้ได้มี ฐานเครื่องบินเราไม่มีใช่ไหม โอเคมา ปลดลอยบุกก็ได้วะ
Warning. Genetic mute lightning storm created.
และอินสโตนเนี่ยจะบุกฐานใหญ่
Repairing. Building.
ลิงสโตนนี่จะบุกฐานใหญ่ คือเราต้องมีคนลอยมากพอที่จะได้และสามารถกันได้ในตัวนะเพราะเราเอาขนถ้าเราขนทั้งหมดไปเนี่ย ผมการันตีเลยว่ายังไงก็ เละ การโดนบุกย้อนหลังแน่นอน โดนเก็บตามเก็บแน่นอนไม่ต้องห่วงยังไงก็เละ นี่ทำได้แค่สแต็กคนลอยนะเพราะ อาวุธของยูริอะทำอะไรเราทำอะไรคนลอยเราไม่ได้ แค่คนนั่งอยู่บนพื้น เคลียร์ลงนี่เชื่อดิ เอาไปกันไปดิ เคลียร์ลงนี่ โอ้ยมึงว่างไม่ได้เลยให้ตายสิ น่าจะพอตรงไหนดีวะ เปิดสะพานอย่างน้อยทีมก็ยังได้ไอ้รถยังได้ตั้ง
Lightning storm created. Unit ready. On hold. Cancel. Repairing. Training. New bridge repaired.
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทำไงวะ
Chronosphere ready.
โอ้โหโคตรโหดไม่ฟังกูเลยไม่รอกูเลย มีอะไรอีก เอาคนลอยรัวๆนะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แต่คนลอยอย่างเดียว มาอย่างเงี้ย
Lightning storm created. Unit ready.
Is fly
New rally point.
เนี่ยสำเร็จมา เอาตัวนี้มา
Warning. Nuclear missile launched.
เดี๋ยวลงโน่น
Our base is under attack.
เที่ยวลงนะฉลาดนะเรานะฮะ
Repairing.
ก็เลย
Unit promoted.
โอ้โห is e fly
Unit ready. Storm created.
Repairing.
ฉลาดนะเราอะ
Repairing.
ฉลาดนะเราอะ
Construction complete.
ดีคอมมานเดอร์ อ้าวยูรี่มาจนได้ วุ้ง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 มาแล้วด้วย ใจเลย
Force shield ready.
มาได้ก็
Storm ready.
แล้วกลัวที่ไหนล่ะครับ จะพอบุกได้ยังวะ บุกไม่กลัวหรอก เกมมันไม่มีคนไปกวนในตัวเนี้ยถ้ามีคนไปกวนเนี่ยน้ำมันผมสองตรงนี้นะผมน่าจะแพ้คิดว่า ไม่อะ โอ้ย มา อะไรครับเนี่ย
Construction complete.
ต้องได้แค่ไหนนะเอาแค่นั้นแล้วแหละผมคิดว่านะ อะไรไม่ได้ละ
Construction complete. Unit ready. Warning. Nuclear missile.
เอาอีกแล้ว จะไปลงไหนทีเนี้ย ตรงไหนไม่ว่า
Unit ready.
หนีมาไกลก็ยังตามมาอีกอ่ะ
On hold. Unit ready. Our base is under attack.
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้ยอะไรครับเนี่ย
Unit lost. Building.
บอกเครื่องบินไปบวกแล้วอย่างเงี้ยผมไม่ไว้หน้าแล้ว หมันไส้สุดๆแล้วบอกเลย
Construction complete.
ภาษาอีสานเรียกว่าคิ้ว คิ้วแหง you know คิ้วแหง คิ้วแล้วครับ
Unit ready. Unit repaired. Warning. Nuclear missile launched.
ขอร้องขอร้องขอร้องไม่เอาโถเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย ไงกูว่าแล้ว
Unit lost. Unit lost.
กดกูเครียด
Unit lost.
เชี่ยนะมึงไม่ไปทำลายข้างบนกูเลย
Repairing.
คิดหนักเลย
Cannot deploy here. Warning. Genetic mutator activated.
เนี่ย
Unit ready.
ทำอะไรอีกเนี่ย โอ้ย
Unit ready. Bridge repaired.
ผมไม่ไว้หน้าใครละหมันไส้ละตอนนี้บอกเลย
Unit ready.
เอา นี่เลยไปหมันไส้ หมันไส้นะตอนนี้ความหมันไส้อย่างเดียวเลย ช่วยกันแล้วจังหวะนี้ ต้องกระจายกำลังช่วยกันแล้วแหละไม่งั้นไม่ไหว ดูผลงานดิ
Unit lost.
มา เลย
Nuclear missile launched.
มา แล้วบอกงี้แหละมา ทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึง
Is under attack.
โอ้ยมา ทำไม เดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหมึงไปอยู่ที่เขายิงโง่ๆเนี่ยนะ มึงเนี่ย ไปแบบยับเลยมึงเลย คนลอยให้มันยิงเล่นให้มันยิงเล่นเป็น ตั้งนานตั้งนาน
Unit promoted. Cannot deploy here. New rally point established. Repairing.
ลอยให้มันยิงเล่นตั้งนาน
Construction options. Unit warning. Genetic mutator activated.
โอ้ย
Unit lost.
ของมึงเนี่ยโอ้โหตายหาหมดเงียบ
Unit ready.
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
Unit lost. Unit ready.
เฮียเอ้ยอะไรเนี่ยหมดเลย โอ้เฮียเชี่ยละเฮียละเฮียจริงๆเฮียจริงๆบุกได้อย่างเดียวครับตอนนี้ผมคิดถึงได้แค่เครื่องบินอย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้ มีอย่างอื่นที่บุกได้แล้วตอนนี้ได้เดฟถือว่าเสมอตัวแล้วนะ เดฟไม่ได้แล้วครับบอกเลยครับ
Unit ready. Insufficient funds. Unit promoted. Our base is under attack.
เดฟยังเหนื่อยอ่ะคิดดูดิ พลาดจังหวะเดียวรู้เรื่องเลย
Warning.
เลยจบไปแล้วพลาดจังหวะเดียวนะผมก้าวพลาดจังหวะเดียวเองนะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ระวังอะไรเลย
Unit lost.
ไม่ไหวแล้วว่ะรู้เลยว่าไม่ไหวจริงๆเงินตังก็ไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือแต่กี้พอสู้ได้เพราะมีตังค์นะ เอายังไงเดี๋ยวเนี่ย จะสร้างคนลอยขึ้นมาใหม่
Unit promoted. Cancel.
ต้องเดี๋ยวจะสร้างกองกำลังเดฟใหม่ก่อน ดีเฮ้ยทำไมเล่า สร้างกองกำลังเดฟขึ้นมาก่อนไม่งั้นผมเดฟ
Warning. Lightning storm
เห็นไหมปล่อยตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็มาเห็นไหม
Base is under attack.
โอ้ย หนึ่งตัวหนึ่งก็มาเห็นไหม
Unit ready.
โอ้ยของกำลังกูไปหมดไม่น่าแต่ใจบุกเลย
Unit ready.
สู้ยังไงไหววะเนี่ย
Repairing.
แนวรบใหม่อะยากต้องใช้เวลาอีกอะ
Unit ready.
เห็นไหมมาแล้วนะ
Unit promoted.
พวกแม่งดิ
Ore miner under attack. Ore miner under attack.
พวกแม่งดิ แบ่งไปแบ่งมาอยู่อย่างเงี้ย
Repairing. Unit ready. Ore miner under attack.
ดิเฮ้ยมันยืนโง่ทำไมวะเฮ้ย ไปตีมันซะสิ
Mutator activated.
ต้องให้สั่งทุกข้างก้าวเลยเห็นเข้ามาก็บุกบ้างดิเฮ้ย
Unit lost.
ใจจริง
Our base is under
โอ้โห มาจากไหนเนี่ยพี่ซึม
Unit ready.
โอ้ย3 ดาวแล้ว
Unit promoted.
หมดเลย
Warning. Nuclear missile.
หมดถ้าเนี่ยแตกคือหมด จริง หมดสิทธิ์แล้ว
Our base is under attack.
หมดแล้วว่า รับจริงสู้ไม่ได้แล้ว
Our base is under attack.
พลาดตั้งแต่นี่แล้วพลาดตั้งแต่ ไอ้เหี้ย ช่างแม่ง
Unit lost.
ยิงดิยิงดิยิงดิพี่ยิงดิพี่ไม่ยิงเขาว่า
Unit ready.
โอ้โหพี่เขาบุกมามึงวิ่งยิงวิ่งเป็นลุ่งทุ่งลาเวนเดอร์อะไรเงี้ย
Structure sold. Unit ready.
วงเงินไปเปย์ อย่างเดียวพอบุกไอ้นี่อย่างเดียวพอ นี่ก็ได้เททำได้เดียวคือเทหมดหน้าตักเททิ้งทั้งหน้าตักเลย นั่นแหละใช่ เดี๋ยวแค่นี้หมดละจริง เลือกพึ่งนี่อย่างเดียวก็คือ
Unit ready.
อย่างเดียวก็คือเนี่ย ว่าละ
Launch. Unit lost. Our base is under
หมดสิทธิ์แล้วครับหมดสิทธิ์โต้เลยทั้งสิ้นครับตอนนี้ ยิงเขาดีนี่มันโง่ให้เขายิงทำไมนี่เอ้ยเอาจริงดิ ไอ้โง่เขายิงเล่นทำไมอ่ะไอทีแล้วเนี่ยไอคือไอตัวนี้โอเคมันโกงเว้ยแต่มันโง่เว้ยความหมาย สั่งให้ก็ต้องให้บอกทุกอย่างขนาดนี้ก็เอาครับ เออ
Our base is under attack. Unit lost.
สู้ไม่ได้นะ
Our base is under attack.
ก้าวผิดก้าวหนึ่ง
Unit promoted. Player defeated. Unit lost. Select target.
อย่างเดียวนะไม่ไหวแล้วตอนนี้เหลือเท่านี้เท่านี้แหละ
Unit lost.
นี่ต้องเท่านี้
Warning. Lightning storm created. Unit lost.
เดินหน้าเดียว ไม่ได้ครับเดินหน้าเดียวตอนนี้
Unit promoted. Unit lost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 .
สิทธิ์ครับ จริงๆ จริงๆ เฮียมันทำลายเลย ไอชิ้นดีเลย เอ้า อะไรปะ
Warning. Nuclear missile launched.
โอ้ เดินผิดก้าวเดียวแล้วรู้เรื่องเลย
Our base is under attack.
เดินผิดก้าวเดียวรู้เรื่องเลย สู้ไม่ได้จริง เราพลาดเองครับเราผิด
Structure sold. Unit lost.
ผิดก้าวเดียวจริงๆเราดันเกณฑ์คนไปแล้วมันก็เสือกไปยืนโง่ให้เขายิงกัน3ดาวยิงยืนยิงกันอย่างนั้นอ่ะ อะไรครับเนี่ยโอเคครับ ไปตามระเบียบนะ โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ